มอนเตอร์เข้ามาแล้วเหรอ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะนี้อยู่กับ PoominGAMER TH ตอนนี้เราอยู่กับโอมซาซาอะไรนะ
โอ้ถ้า
ซาซาเกมเมอร์ฮะชื่อนี้มันคุ้นๆนะ ชื่อนี้มันชื่อที่ย่าฉันใช้ไม่ใช่เหรอ
โอเคกลับมาแล้ว
ไม่ นะคะเราก็อยู่กับเอิร์นนี่เอิร์น
ดาบเพชรเนี่ยอยู่เต็มเลยในกล่อง
แล้วก็
อยู่ในนี่
โอมพี่โอมอยู่ไหน
ไม่อยากได้ด้วย ตรงนี้ทางเข้า ทางเข้าไม่จะโดน
เฮ้ยใครอยู่ข้างล่างอ่ะ
มัน
ตายได้ไงอ่ะ เขาไม่ได้ฆ่าเอิญเขาเดินออกมาเฉยๆ แล้วไม่ได้เก็บแล้วพี่โอมอยู่ไหนก็ไม่รู้อยู่ข้างใต้บ้านเหรอ
เฮ้ยเอาวาเล่นเหรอ
เฮ้ย
เร็วๆดิ เวลาคนมันใช้เยอะเว้ย เร็วๆ แล้วแบบแม่งจะไม่โหลด
โอม คุณไป Nether ทางไหนเนี่ย แล้วคุณกลับมาหาฉันนะ
นี่ไง ไปผม
อยากรู้ไหมเขาไม่ ดูดิเวลาเล่นกันสามคนครบปุ๊บแล้วแมปแม่งจะไม่โหลด ไม่โหลดทั้งเวิลด์
เฮ้ยหันมาหน่อย แต่ง skin ให้ฉันด้วยได้ไหม
ใครตีเขาวะ
เอิญ
เผื่อโดนใช่ไหม ก็ตายปะ น้ำลอง ไปลงน้ำเร็ว
พี่โอมพี่โอม
ห้ามอยู่ห้องนี้เดี๋ยวใครบอกให้เข้าใครบอกให้เข้าออกไป
ไม่มีบ้าน
สร้างกันเองดิ
ขี้เกียจ
มาเอาของที่ห้องเข้ามา
ขอเตียงด้วย
โอเคครับเราก็ถึงภาษาเราก็ถึงโลกธรรมดาแล้วร้อยแล้วนะครับ
นะคะ นะคะนะแกแก
ให้มา64อันแบบไม่เป็น
ขอเตียงด้วยค่ะขอเตียงด้วยนะคะ
เตียงเหรอเดี๋ยวทำให้
เย้เย้ เราไม่มี skin คริสต์มาสฉลองครบรอบ10 ปีเลยด้วย
ชมพู่ไม่ขึ้นมาผมได้ของดีนะบอกตรง
อะไรอ่ะ อย่างที่ไอเอิญใส่อ่ะนะ
ฉันจะสร้างบ้านให้หน่อย
มันจะมืดแล้วอะขอนอนก่อน
ไม้อะไม้แบบไม่แปรรูป 64อัน
ให้เสก
ขึ้นมาแล้วเนี่ย
จะได้ไม่ต้องหาขี้เกียจตัด
ขึ้นมาแล้วเนี่ย
เสียใจด้วยของที่มันดีๆ เกินเอาไปหมดแล้ว
พี่โอมแต่ง skin คิดมูดให้หน่อยดีทำไม่เป็น
ไม่ให้ไม่ทำให้
ทำไม่เป็น ทำไม่เป็นเอิญมาตีเขาทำ
ไม่ได้ตีนะ
ไม่ตีก็ไม่ตีอ่ะเนี่ย
ขนแกะไม่มี
เสกเอาเลยเด้ก็มีแอปโกไม่ใช่เหรอ
ขี้เกียจเว้ยไม่อยากเกรียน
อ่ะแล้วทำไมพระที่แล้วแกเกรียนหมดเลยฮะ
ตอนนี้ไม่อยากเกรียนแล้วอะ
ของพ่อแม่นะลูกนะ
ต้องจริงๆจะ
ก็คุณไม่มีขนแกะแล้วไม่ใช่เหรอ มันมืดแล้วขอที่นอนก่อนเถอะข้าพเจ้าขอที่นอนก่อนเถอะ
ข้ามีที่
เสกก็เสกวะ
เออข้าไม่อยากทำ
เสกก็เสก
การ
เสกก็เสก
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก เขาจะเอาไม้อย่างเดียว แบ่งไปแปรรูป
เสกก็เสกเนาะ
เขาบอกว่าห้ามตีกันไม่ใช่เหรอน้องเอิญ
เออห้ามตีกันนะ
อ๋อเหรอ
ตีกันเดี๋ยวอาจจะฆ่าแต่ว่ายังไม่รู้ก็เลยไม่ฆ่านะเนี่ยตรงนี้ ยังไม่ได้บอกก็เลยไม่
ออกจริง เราไม่อยากจะฆ่าใครเพราะเราตายเยอะ
รู้เหมือนกัน ก็ได้
นอนอยู่บ้านเดียวกันนะ
แล้ว ก็ได้
เอามาสอง
ติดป้ายด้วยนะว่าบ้านใครบ้านใครเนี่ย
เอามาสองชุดนะ
บ้านอยู่ใกล้ๆนะเว้ยบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านนะ
เอามาสองชุดเอามาสองชุด
เดี๋ยวเสกให้
เอามาสักสองสามชุด
ไม้อะไรไม้ออกเหลา
แม่ขาว
ขอ dark oak wood ได้ไหมไม่ก็ไอไม้ส้มก็ได้
ก็เป็นชาวเกียร์นะครับ
เพราะพี่โอมขี้เกียจเอ๊ะขอนอน save แถวๆนี้ก่อนดีกว่านะ
สามชุดก็ได้ สามชุดยิ่งดี ง่ายๆ
ขอนอน save ก่อนดี
สามชุดเดี๋ยวจัดให้
พี่โอมเรากำลังนอน save อยู่เรานี่นะคะเรา
เอาของ
นี่ เอาก็ได้อันนี้หน่อย
เอา golden เฟรดดี้ด้วย
เอิญบ้าน
เอาอะไรบอกก่อน
เอาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของ
เอา
น้อยมันสว่างอ่ะมันสว่าง
นอน หน้าบ้าน
เอ้ยเดี๋ยวนะมันเผลอทุบทอสเพราะว่ามันแหลกนะ
นอนหน้าบ้านเร็ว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 
พี่บัวไม่น่าจากโลกเลยไปเลยอะ ทำไมต้องนอนที่เดียวกันกับเขาด้วย เป็นอะไร
นอนกันแล้วใช่ไหม
ใช่แต่ยังไม่เช้าเลยนะ
เขายังไม่นอนเลย
อีกแล้วเสียงไม่มีไส้
เสียงไม่มีไส้บ้านเอิญเอาเอิญมาจบคลิปกันมาหน้าบ้านตรงนี้ตรงนี้เร็ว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 
ขอบคุณนะจบ
อะไรก็ฉันก็กลัวเมมเต็มวันนี้PoominGamer Thailand คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ แป๊บนึงไปบ้านแค่ดับเครื่อง
ระดับ